อยากได้ game pass map SpongeBob ราคาถูก แต่ไม่อยากให้รหัสใช่ไหมครับทุกคน Bubble Shop ช่วยคุณได้นะครับ มีบริการเติม game pass SpongeBob ที่ไม่ต้องให้รหัสเลยครับ เติมง่ายเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แถมยังมีบริการอื่นๆอีกมากมาย เช่นซื้อตัวละครใน SpongeBob Tower Defense สนใจจิ้มตรงคอมเมนต์ปักหมุดเลยครับทุกคน สวัสดีครับทุกคนผม Singleplayer นะครับ วันนี้จะพามานะฮะ เล่นเกม SpongeBob Tower Defense นะครับผมแล้วก็บอกวิธีการผ่าน challenge นะครับโหมดระดับ Nightmare นะทุกคนไม่ต้องใช้ตัวระดับ Secret เลยนะครับก็ตัวที่ผมจะใช้มาลุยในตัวนี้ก็คือนี่ครับผมซีไลโนนะครับถ้าเกิดไม่มี buff ขวดนะเอาเป็น buff อะไรก็ได้ที่มันเพิ่ม damage นะครับทุกคน ถ้าเกิดไม่มีริชาร์ดนะครับเปลี่ยนเป็นตัวอื่นก็ได้นะครับถ้าเกิดไม่มีริชาร์ดนะฮะก็เอ่อผมแนะนำเป็นนี่ครับเป็นตัวพี่หมีนะฮะเป็นพี่หมีก็ได้ครับนะฮะแซนดี้ก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดมีริชาร์ดจะดีกว่านะครับ buff ไหนก็ได้ครับแล้วแต่นะต่อไปก็เป็นตัวนี้ครับผมเอ่อ Soaring Starfish นะครับผมถ้าเกิดไม่มีตัวนี้นะครับ <coughs> ไม่มีตัวนี้ก็ใช้เป็นนี่นะครับเป็น Dirty Dan ได้ครับ Dirty Dan นะฮะอัพให้มันแบบโหดๆนิดนึงนะ Dirty Dan นะครับให้เวลเยอะๆนิดนึงนะฮะไม่งั้นเดี๋ยวมัน damage ไม่พอนะครับ ต่อไปตัว slow นะครับตัว slow ก็ไม่ต้องติด Shiny Bumbo ก็ได้นะครับเพราะมันก็ slow เท่ากันพอดีนะเหมือนกันนะฮะไม่ต้องห้าดาวก็ได้นะครับเพราะมันแค่ตัว slow นะครับส่วนตัวนี้ครับตัวต้นเกมแบนกิ๊กนะแนะนำให้ปั้นห้าดาวนะไม่ต้องมี Shiny Bumbo ก็ได้นะครับหรือถ้าเกิดไม่มีเออแบนกิ๊กตัวนี้นะครับใช้เป็นตัวนี้ก็ได้ครับผมนี่ฮะตัวนี้นะครับตัวนี้เก่งเหมือนกันครับอ่าต่อไปครับตัวฟาร์มเงินแน่นอนครับตัวฟาร์มเงินทุกคนต้องมีอยู่แล้วนะฮะเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะฮะระดับยากสุด Nightmare นะครับทุกคนก็วิธีการดูนะครับเราต้องเลือกก่อนนะครับว่า เออเขาเรียกอะไรนะ เราต้องเลือกก่อนว่ามันจะมี stat stat ตรงนี้บอกใช่ไหมครับแนะนำให้เอาเป็นวิ่งไวอย่างเดียวนะฮะถ้าเกิดวิ่งไวมันจะง่ายกว่านะครับถ้าจะมีโล่มีอะไรก็ อย่าเพิ่งเอานะครับหรือถ้าเกิดมีโล่นิดหน่อยก็ก็เอาได้นะครับเดี๋ยวดูก่อนนะว่ามี stat ไหนบ้างนะฮะ โอเคนี่ฮะเอาเอาเอานี่เลยก็แล้วกันนะผมแนะนำให้มาเล่นด่านหลังนะครับด่านหลังมันจะเล่นง่ายกว่าด่านหน้านะครับทุกคน นี่เดี๋ยวผมล่อเด็กๆก่อนนะตอนนี้เด็กๆตามผมมาเต็มเลยนะฮะขอโทษด้วยเด็กๆเพราะว่าต้องลงคนเดียวนะคลิปนี้ต้องลงคนเดียวนะฮะนี่เด็กๆเต็มเลยฮะออกช่องออกช่องนะนี่ฮะให้ออกช่องแทนแล้วกันถือว่าเป็นการการขอโทษนะครับโอ้โหเด็กๆวิ่งเต็มเลยนะครับโอเคเดี๋ยวพี่ๆจะ warp หนีนะฮะ <laughs> ปึ๊บโอเคเดี๋ยวพี่ๆก็จะไปแล้วแหมรีบเลยฮะไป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  แหม รีบฮะรีบฮะไม่งั้นเดี๋ยวโดนเข้าตามนะฮะ เฮ้ยเฮ้ยมันมีคนรู้อย่าเข้าตามนะอย่าเข้าตามอย่าเข้าตามอย่าเข้าตาม อย่าเข้าตามอย่าเข้าตามอย่าเข้าตามคลิปนี้ พี่ต้องเล่นคนเดียว สอน สอนคนลงให้ผ่าน ง่ายๆ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยบอกอย่าเข้าตาม อย่าเข้าตามฉัน มาเข้ามาได้แล้วครับทุกคนตอนนี้เราก็วางตัวละครนี้ก่อนเลยครับเป็นบันกี้สวิวัตตัวต้นเกมนะครับวางไปเลยฮะแล้วกดคูณห้าไปเลยถ้าเกิดมีคูณห้าก็จะไวนิดนึงนะฮะ แต่ถ้าเกิดไม่มีคูณห้าก็จะช้านิดนึงนะครับ โอเคโจมตีไปอ่ะแล้วเราจะวางตัวนี้ครับ วางตัวนี้ลงไปนะวางริชาร์ดด้วยครับ วางริชาร์ดไปด้วยครับแล้วก็วางเดี๋ยววางซีไรโน่ทีหลังนะต้องวางตัวฟาร์มเงินก่อนนะฮะ จึ๊บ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 อ่าเซตนี้ผมบอกเลยฮะชนะได้แน่นอนครับทุกคน ชนะได้แน่นอนถ้าเกิดมีตัวหลุดนะครับรอไปก่อนนะครับเราต้องอัพเงินก่อนนะฮะ เงินจำเป็นนะครับแล้วเราก็วางนี่ครับผมเป็น ซีไรโน่ไปนะฮะ อ่าแล้วก็ซีไรโน่วางตรงนี้อีกตัวหนึ่งด้วยนะฮะ ปึ๊บ วางได้กี่ตัวซีไรโน่วางได้แค่นี้โอเคแล้วก็ต่อไปก็เดี๋ยววางตัว slow นะครับ โอเคแล้วเราอัพบ้านก่อนนะฮะบ้านเงินก่อนนะฮะ โอเคแล้วเราก็เน้นอัพซีเรโน่เลยครับทุกคนเน้นอัพซีเรโน่ไปก่อนนะให้ตันก่อนนะครับเพราะซีเรโน่มันแรงจริงๆนะฮะ ตัวละครที่เก่งมากซีเรโน่นะครับ โอเค แล้วเดี๋ยวเราก็เอ่อแนะนำไม่เอาไม่เอาไอ้โหมดหัวใจ hardcore นะ hardcore มันเล่นยากนะครับ เพราะงั้นเราเอาโหมดแค่ วิ่งไวกับเพิ่มเกราะพอนะครับ hardcore มันเล่นยากนะครับเพราะว่าถ้าเกิดมันเข้าบ้านเนี่ยมันก็แพ้เลยนะ เพราะบางทีมันจะมีตัวหลุดบ้างนะฮะ อ่าแต่ถ้าเกิดใครเล่นแบบว่าไม่ใช่คูณห้าก็จะตัวหลุดยากหน่อยเพราะว่ามันมองทันไงแต่พี่ๆเล่นกดคูณห้าก็จะยากนิดนึงนะฮะกว่าจะมองทันก็แบบหลุดไปแล้วอะไรอย่างงี้นะครับโอเคเราก็วางนี้ไป อ่า squid ไปนะฮะเดี๋ยวเราอัปเกรดตัว นี่ฮะ ตัวนี้ไป อ่า สู้ๆสู้ๆแนะนำนะถ้าเกิดใครไม่ไหวจริงๆนะให้ปิด auto skip ไปนะครับ เล่นทีบริเวฟก็ได้นะครับแต่พี่พีติด auto skip แล้วไงพี่พีต้องชอบความไวไงทุกคน อัปเกรดไป ปั๊บอ่า อันนี้เป็นเซตที่พี่พีคิดว่าน่าจะหาง่ายกันอยู่นะครับทุกคนหาน่าจะไม่ยากกันเท่าไหร่นะถ้าเกิดหาไม่ได้ก็แนะนำว่าเอ่อมันต้องหาได้แหละถ้าเกิดจะเล่น raid Nightmare มันก็ต้องแบบมีของระดับหนึ่งแหละเนาะ <laughs> มันต้องมีของระดับหนึ่งไม่งั้นลงไม่ได้หรอกนะฮะ เพราะมันก็ยากอยู่พอสมควรนะครับ โอเคเราปล่อย C C C Rhino ตรงนี้ไปก่อนนะฮะให้มันกันไปก่อนเราเปลี่ยนก็ได้ครับเราเปลี่ยนมาวางตรงนี้ก็ได้ครับเพราะซีไรโน่มันกว้างนะวงมันกว้างนะครับ เปลี่ยนมากันตรงนี้ก็ได้มันจะได้วงเยอะหน่อยนะฮะโอเค อ่าเห็นไหมทุกคนชิลไหมไม่ต้องมีตัวระดับ secret เลยครับทุกคนไหวนะฮะแต่แต่ที่มันชิลอย่างหนึ่งก็เพราะว่ามันมี buff Secret Formula นะครับทุกคนแต่ใครไม่มี buff นี้ก็ใช้เป็น buff พวก Vortex ก็ได้ buff อะไรก็ได้นะที่มันเพิ่ม damage หรือเพิ่มความเร็วโจมตีนะครับ แนะนำให้เน้นพวกนั้นไปนะหรือเป็น buff ระยะก็ได้นะครับอ่าเป็นไงทุกคนชนะแล้วเห็นไหมง่ายไหมง่ายจะจัดเลยทุกคนคือแบบแทบไม่ต้องทำอะไรเลยครับอืมดูสิ คือโดยสรุปแล้วทุกคน raid Nightmare โหมดใหม่นี้ก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะครับ เป็นไงครับทุกคนเซตนี้นะฮะก็ลองเอาไปเล่นตามกันดูนะครับว่ามันโหดแค่ไหนนะทุกคนผมว่าใช้ได้เลยฮะก็อย่างแรกก็คือมีซีไลโน่นะอย่างที่สองเป็นริชาร์ดอย่างที่สามเป็นเซอร์ลิงสตาร์ฟิชอย่างที่สี่เป็นแฮนซัมสควิดวานอย่างที่ห้าเป็นแบนกิกสควิดวานนะแล้วก็อย่างสุดท้ายเป็นคัสติแคปนะตัวฟาร์มเงินของเรานั่นเองนะทุกคนแต่ถ้าเกิดใครไม่มีเอ่อตัวละครผมคิดออกแล้วใครไม่มีตัวละครริชาร์ดนะครับผมแนะนำให้เป็นนี่ครับ นี่ฮะ Quick The Quickster ก็ได้ครับ The Quickster นะครับ เอามาช่วยต้นเกมก็ดีนะครับหรือถ้าเกิดใครไม่มี The Quickster อีกก็นี่ครับเป็นปลาก็ได้ครับ <laughs> เป็นปลาก็ได้นะฮะประมาณนี้นะมีแค่ตัว mythic ก็ผ่านได้แล้วนะครับไม่ต้องมีตัวระดับ secret เลยนะฮะเป็นไงครับทุกคนสำหรับเซตนี้นะฮะก็ถ้าชอบกดไลค์นะครับชอบมากๆกด sub ไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับทุกคนบ๊ายบายครับเจอกันนะครับทุกคน